ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อปู่บุญนำนะคะแม่แม่ นี้เราพามาเยี่ยมชมน้องช้างที่แม่ตะมาน แม่แม่คะน้องช้างเยอะมากๆเลย อันนี้คือเตรียมรอ standby นะคะเพื่อรับนักท่องเที่ยวนะคะแม่แม่ มีทั้งช้างพลายช้างพังนะคะมีทั้งสีดอนะคะ หลากหลายมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆรอ standby กำลังมาก็มีนะคะแม่แม่ กำลังเดินมานักท่องเที่ยวก็มาแล้วนะคะหนึ่งรถบัส ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะคะแม่แม่ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ที่มาเที่ยวนะคะที่นี่ ก็ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามนะคะ ช่องคุณปู่บุญนำของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ